สบายดีคุณเสื่อง สบายดีพี่น้องแน่จ้า
สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้
สบายดีสวัสดีจ้าว่าติ
มื้อนี้คุณเสื่องดังไฟเตาเปียก ก็เลยได้ใส่พัดลมพัดซอย
จะเฮ็ดหยังน่ะคุณเสื่อง
ฮะพัดถ่าน
น่ะ อ๋อถ่านเปียก
ถ่านมันเปียกเตาก็เปียกฝนตกใส่
อ๋อถ้วยก็บ่ทันล้างเนาะกองเอเหล่อยู่
หมุนหมุนแล้วก่อย
วิธีเป่าไฟว่าติให้ติดไวว่าติ
แม่น
เพิ่นใช้พัดลมเลยพี่น้องเอ้ยพู้น จัดการเรียบร้อยแล้วพู้น
ถ่านมันเปียกเด้มันบ่ไหม้จักเทื่อ
เจ้าสิเฮ็ดหยังน่ะในหม้อน่ะ
ข้อยต้มหนังเป็ด
ต้มหนังเป็ดสิเฮ็ดลาบเป็ดบ่
แม่น
อ๋อพี่น้องนี่คือเนื้อเป็ดเพิ่นสิลาบเป็ดเพิ่นว่า เป็ดที่มื้อวานนี่ล่ะเนาะ
แม่น ติด
ลาบเป็ดอันนี้สิย่างเอาบ่คุณเสื่อง
ตัวนั้นเขาสิย่างแล้วเขาสิมาจีกเอา
อ๋อมีแต่เนื้อ
สิเฮ็ดลาบ
เป็นตาแซ่บเนาะ
ยังบ่ทันได้กิน
หนังเป็ดบ่ทันได้อันนี้บ่บ่ทันได้ต้มบ่นี่
ต้มแล้วหั่นไฟค่อยเร่งไฟขึ้นนี่
เอ้า โอ้ยน้ำบ่ท่วมเด้อคุณเสื่องดำเด้อน่ะ
เดี๋ยวมันก็ปรุง
ต้มหนังเป็ดยังน้ำบ่ท่วมเลย ต้องต้มให้อันนั้น ให้น้ำท่วมจักหน่อย เพื่อหนังเป็ดมันสินิ่มเดะ อันนี้บ่ว่าแต่สิย่างเบิดนี่กินบ่เบิดเดะหลายโพด
ฮะ บ่ได้
เอาแค่อันนั้นเอาแค่อก
โอ้ยมันบ่พอดอกโอ้หันไปจีกจีกจีกมุนๆมันก็อันนั้น
สองขาหั้นเอาไว้พอ
ก็เบิ่งแหน่มันสดโดดน่ะ
บ่หลายหลายก็กินบ่เบิดดอกข้อยเบิ่งคักแล้ว
เอาเบิดเข้าไปให้อื่น
ยังสิผัดดอกแคพู้นอีก กับข้าวเฮ็ดค้างคืนมันบ่แซ่บ อิหยังอันนี้เอามาแต่ไสเนี่ย
โอ้ เอาในป่ากล้วยก็ได้เก็บมาเรียนเล่นเอามานี่
อืม
โอ้เขาด่างเขาคัดข้างแน่ก็จังมาเล่นนะ
นี่จะบ่เอาของมาปิดแมงวันตอมอยู่นี่คุณเสือง ติดบ่ล่ะ อ้ายวิธีเป่าไฟของเพิ่น พี่น้องเอ้ย จัดไปเลยค่ะ แต่ว่าแตงก็ซื้อมาได้เบิ่งหนึ่งน่ะเอามาไว้กินกับลาบเป็ด
หรือว่าแตงสุก
บ่ แตงสุก เขาเจ้าปิดร้านหมดแล้วไปค่ำโพด
คือสิติดนี่แหละ
ติดแล้วล่ะ
ติด เจ้าของบ่พัดได้หันเหือแต่เหือแตนเจ้าของ ไปพัดให้ไผ่ให้ทาน
ลูกๆมาล้างถ้วยเด้อลูกค่ำได้ใด ฮะ นี่ไปฟังนั่น คุณเสื่องจะเอานั่นเอาอันนั้นอิหยังเขาเอิ้นเอาพับพีน่ะมาปีนหนังเป็ดลงเพราะว่ามันสิดำได้น้ำบ่ท่วม
นี่เด้ตะกี้ข่อยเอาตัวนี้เดี๋ยวเป่ามันบ่ติด
ลองเป่าเบิ่งหั้นสิได้บ่ <laughs> เฮ็ดไปทั่วเนาะเจ้าก็ได้ แล้วแต่ความคิด
พัดลมดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันใส่
บ่ถ่านอันนี้นี่เศร้าบ่กล้า
นั่นแหละมันเป็นตะพุ่น
จักไม้อิหยังบุนี่คันว่าไม้บักขามมันต้องกล้าแม่นบ่
น่าสิเป็นไม้ยางวะ
บ่มีดอกไม้ยาง
ไม้ยางแล้วมันเป็นอะไร
ว่าอยู่อั่น บ่กล้าบ่หยังเลย เห็นบ่ปิ้งอันนั้นเป็ดมื้อคืนนี่ก็ยังเพื่อสิได้กิน พี่น้องเพิ่นสิต้มแล้วเพิ่นสิอันนั้น ซอยซอยใส่กับลาบเป็ดเพิ่นว่า ป๊าสิบ่เต็มถีบบ่เนาะ
เดี๋ยวเอาบ่วงเอาบ่วงเรือสอบ
อิหยังก็ได้เอามานี่พลิกหนังเป็ดลงก่อน ครัวนอกบ้านเด้อจ้าอยู่ในบ้านร้อนหลาย
มันหดเลยเด้นี่
เฮ็ดหม้องโล่งๆนี่ล่ะ
ปีนยางแล้วมันหดมันสิสุกอะ
ยังบ่สุกง่ายดอกเฮ็ดอันนั้นต้มสุกๆแหน่สิเปื่อยๆแหน่จักหน่อยหยาบเด้หนังเป็ดก็ได้
นั่นแหละปิดไว้ฟ้ามันปุ่ม
บ่ได้เอานั่นเนาะเอาใบมะกรูดมาถิ่มใส่แหน่ดับกลิ่น เพราะว่าจะลนไฟแล้วเหม็นสี เหม็นสี่เหม็นห้าเหม็นหกนะ รู้จักสีไฟบ่เนี่ย เอาใบมะกรูดมาถิ่มใส่หรือว่าตะไคร้ก็ได้คุณเสื่อง
ใบมะกรูดก็พอแล้ว
ให้หอมๆแหน่
มันบ่แม่นแนวสิใส่ใบตะไคร้
สิเป็นหยังดับกลิ่น อันนี้คุณเสื่องเอาไว้ข้อยอันนั้นข้างหนึ่งเด้อเพราะว่า เอาอกนี่ไว้ ข้างหนึ่ง มื้ออื่นข้อยอยู่บ้านคนเดียวเด้ เดี๋ยวข้อยสิอันนั้นเอามาไว้ทอดกิน
ลูกเด้บ่อยู่นำบ่
เอาเข้าไปโรงเรียนมื้ออื่น
จะไป
ฮะ
ก็บ่ได้ซักผ้า
บ่ได้ซักผ้าเขาก็ ไปคือเก่าแหละ
ฮ้อน
เฮ้ย อบอ้าว อยู่ข้างนอกเฮ็ดกับข้าวโล่งๆจั่งซี้ไคแหน่เฮ็ดอยู่ข้างในโอ๊ยร้อนอีหลี ป๊าใบโหระพาพอดีแหละเนาะใส่กับลาบเป็ดเนาะ เก็บแล้วบ่เก็บแล้วไปอันนั้นล้างไว้เด้อบ่ให้เหี่ยวเด้อนะ งามอีหลีอีหลอเนาะ
อันนั้น
โหระพากะเพรา
บัวละพาอันนี้เขาสั่งตั้งแต่หมูแดงไผ่มาขึ้นแต่ไหน
แม่นบ่ แสดงว่ามดแดงไฟหอมเนาะ
ปนกันอยู่กับ อันนี้
ดอกแคข้อยซื้อมาสองถุงหั้นสามสิบบาทนะคุณเสื่อง
หยัง
ดอกแค
สองถุงสามสิบบาท
แม่น
แพงแท้
โอ้ย เพื่อสิได้กิน เพื่อสิปลูกสิเป็นดอก สิแพงหยังส่ำนะ เขาเจ้าขายถุงละยี่สิบ ก็ดีกว่าซื้ออยู่ในร้านค้านี่ตั่วหวา นิดเดียวหั้นสิบห้าบาท มีแต่เอามาล้างถุงหนึ่งอีกถุงหนึ่งล้างล้างแล้วเอาแช่เย็นไว้ก็ฟื้นคืนดอก เพราะว่าอยู่ตลาดเบิดมื้อเนาะก็ กว่าสิได้ขายก็เลยเหี่ยว พอแล้วเก็บหลายกินบ่เบิด
เอากินกับน้ำเลยบ่อยากหรอ เอาแต่ซ้ำนี้
หอมผักชีแตงซื้อมาเรียบร้อย
หมอเป็นว่าหมอเป็นว่าเกย์คนไหน
นี่เนื้อเป็ดนี่จะต้องมาแล่ๆก่อนปิ้งจั่งสิบ่สุกเดะข้างใน
คนไหนไหนเนาะ
โอ้ย อบอ้าวแท้เดะเนาะ
โอ้ยน้องอยู่หลังบ้านก็โอ้
นี่คุณเสื่องดอกแคสามสิบบาทหลายๆมาเบิ่งตินี่ สองถุงเอาไปแช่น้ำแหน่
สิบห้าบาทเนาะสามสิบบาท
แม่น เอาเทใส่อันกะมังหั้น แช่น้ำแหน่จักหน่อยให้ฟื้นคืน อันนี้หอมผักชีกับแตงข้อยซื้อ
เดี๋ยวค่อยล้างมันวิดแดดก่อน ร้อนแห้ง
แตงยี่สิบบาท โลหนึ่งสี่สิบบาทเด้แตง
เบิ่งยำในแตงนี่ กรอบบ่
เอาล้างเพื่อในเด้อจักลูก
นั่น
อ่อนๆบ่เลือกอ่อนหั้นแหละเนี่ย
อ่อนเลยแหละ
จักสิกรอบบ่กรอบบ่จัก
จำยังมัน
ฮะ
คือหยังมันนี่ คือแมงบงนี่
ข้อยเอาลูกน้อยเด้อ บ่มักลูกใหญ่ <laughs> โอ้ย
เป็นหยังคือบ่มักลูกไง
ลูกใหญ่อันนั้น
เปิดมันได้ป้ามันหมอยู่หั่นแหละมันก็สุกเองมันดอก
บ่ฟังเบิ่งกินว่าอันกุยบ่ อ่าไคแหน่ หอมใบมะกรูดบัดนี้ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งอันตอนถัดไปเด้อจ้า เบิ่งคลิปถัดไปเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ